โอ้ โอ้ อันนี้หนักเลย นี่ครับ ข้อเสียของการ เก็บตอเก็บ คันนาดีเกินไป อ้าว โอเคครับผมก็สวัสดีครับ อยู่กับนายเท่คุณดันทุ่มไทย Channel ครับผม ช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรต่างๆเนาะ อ่ะ ก็สวัสดีครับวันจันทร์ที่ห้ากันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม กับอากาศตอนเช้าๆนะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณตีห้าห้าสิบครับผม เกือบจะหกโมงแล้ว โอเคครับ วันนี้ก็ จะมาพูดถึงเรื่อง อ่า ตัวดาวนะครับ ตัวดาวกับราวหนวดกุ้งนะครับผม ก็มีนะครับ มีท่านผู้ชมนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ ถามเข้ามาในเพจรถเกี่ยวข้าวน้อยอุบลราชธานีเรานะครับผม ก็ หลายพอสมควรครับพี่น้อง แต่ว่าผมไม่มีโอกาสได้ทำคลิปสักทีนะครับผม คือ มันกะบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง คนถามเข้ามาหลายอีหลีครับ สำหรับตัวนี้ วิธีปรับตั้งหนวดกุ้งครับผม ตัวดาวหนวดกุ้งเนาะ สิเฮ็ดก็ลืมครับ ส่วนมาก หายากครับผม จะทำก็ลืมลืมอ่ะ โอกาสก็ มาบอก อ่า มาเล่าสู่ฟังเนาะ บ่ได้บอกดอกครับพี่น้อง บางคนเพิ่นอาจสิรู้ดีกว่านี้หลาย นะครับ ก็ มาส่งต่อความรู้เนาะ นิดๆเล็กๆน้อยๆ โอเคครับผม ก็ตัวดาวนี่ครับ เดี๋ยวซูมภาพออก นี่ตัวนี้คือตัวดาวนะครับ เขาเรียกตัวดาว สังเกตข้างนี้ก็จะมีหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ข้างนั้น จะเป็นอันเดียวเนาะ อ่า สำหรับ ตัวดาวตัวนี้ ด้านนอกก็จะเป็นตัว อ่า ปรับตั้งองศานะครับ องศา ราวหนวดกุ้ง หรือว่าตัวหนวดกุ้งนะครับ ให้ปรับตั้ง องศาที่ตั้งและนอนได้นะครับเนาะ สำหรับตัวนี้ก็ เมื่อใหม่นี่ ที่ยังไม่รู้ก็มีนะครับ มีว่าตัวนี้มันปรับตั้งได้นะครับ มันปรับตั้งอยู่หม้องใดเพิ่นว่าเห็นแต่เขาเว้ากัน เพิ่นก็ออกรถมาใหม่เนาะครับพี่น้อง นี่ครับมาดูตรงตรงตั้งมันก็จะอยู่มุมนี้นะครับผม ก็สังเกตเห็นเป็นน็อตตัวใหญ่ครับตัวนี้ครับ นี่ครับเป็นรอยเลื่อนนะครับ รอยเลื่อนซ้ายขวานะครับ มันก็จะช่วยในการปรับตั้งอ่า ตัวหนวดกุ้งตัวนี้นะครับให้หงายขึ้นแล้วก็ตั้ง หงายแล้วก็ตั้งนะครับ อ่ะ แล้วลักษณะการปรับตั้งครับ การปรับตั้ง เราต้องตั้งแบบใดเนาะ ก็ ลักษณะการปรับตั้งนี่ เราจะปรับตั้งใน เฉพาะอ่าหน้างานเกี่ยวนะครับเป็นส่วนมากเนาะ ไปปรับตั้งอยู่หน้างานพี่น้องเพราะว่า น็อตตัวนี้มันมีแค่ตัวเดียวครับมันเป็น เป็นจุดที่ ปรับตั้งค่อนข้างจะง่ายครับแค่ขันน็อตตัวเดียวเนาะ แล้วก็ใช้เวลาน้อยครับผมปรับตั้งง่ายพี่น้องว่าง่ายๆเนาะ เราก็ไปปรับตั้งในหน้างานเบิ่งข้าวครับพี่น้องเป็นส่วนมากพูดถึงเรื่องข้าวกันหน่อย ว่าควรปรับตั้งในลักษณะไหนในแต่ละข้าวเนาะ ก็ ข้าวแต่ละข้าวมันก็ มีหลายลักษณะ แตกต่างกันไปเนาะพี่น้องก็มีข้าวยืนอ่าเว้าถึงข้าวยืนก็ข้าวยืนบางข้าวยืนหนา แล้วก็ข้าวเอ็นเอ็นพี่น้องข้าวยืนเอ็นเอ็นจักหน่อย <laughs> สิล้มก็บ่ล้มครับ ประมาณนี้เนาะยืนบางยืนหนาครับ แล้วก็ข้าวล้ม ล้มหนา ล้มหนา แล้วก็ล้มบาง แล้วก็ล้มแห้งแล้วก็ล้มน้ำครับประมาณนี้เนาะ มันก็สิแตกต่างกันได้พี่น้องยามเราไปเกี่ยว ล้มน้ำนี่ก็เป็นข้าวที่เกี่ยวยาก การปรับตั้งเราก็สิแตกต่างกันออกไปอีกเนาะ ต่างกันพี่น้อง แล้ว เอามามาพูดถึงเอ่อ ข้าว ข้าวแห้งก่อน <laughs> ข้าวแห้งข้าวบ่มีน้ำเนาะพี่น้องข้าวนาบ่มีน้ำเนาะนาแห้งว่าง่ายๆซะนาน้ำบ่ไหลเอ้าน้ำบ่ไหลน้ำบ่ท่วมครับ ลักษณะข้าวน้ำไม่ท่วม การปรับตั้งเราก็จะปรับธรรมดานะครับ องศาธรรมดา องศาธรรมดานะครับ เวลาเกี่ยวมันก็จะไม่ตวัดมาก ตวัดคือหยังก็คือมันหงายโพดพี่น้อง มันหงายคือตวัดโพด เราก็จะปัดธรรมดาครับ ปัดธรรมดา เขี่ยนิดหน่อย ตวัดนิดหน่อย จักที่ว่าอย่างไรพี่น้องบอกบ่ถือกัน เอ้า ผมก็พยายามสิเว้าให้มันหลายที่สุดแล้วครับ <laughs> อันนี้คือล้มแห้งก็ปรับธรรมดาครับ ก็จะเอียงนิดหน่อย ลักษณะ อ่า ความลึกหนวดกุ้งก็จะเข้ามาถึงประมาณหัวจรวดพอดีครับ ประมาณเคลียร์ประมาณนี้พอดี นิดหน่อย ให้มันถึงหัวจรวดนะครับ ประมาณนั้น ก็จะเคลียร์หัวจรวดนิดหน่อยครับ ประมาณนี้ เลือกไล่ก็บ่ได้ครับ มันสิกัดเฉียวกัน ครับ ถ้ามันเลือกปวด มันสิไปซับใบเมียด ใบเมียดสิซับเอา อันนี้คือเกี่ยวนาแห้ง แล้วถ้าแบบแห้งจริงๆเนาะ แห้งแบบไม่มีน้ำเลย เราก็ ก็จะตั้งขึ้นนิดหน่อยนะครับ ไม่ ไม่เอาตวัดมากเนาะ ประมาณนี้ มันเป็นหยังก็เพราะว่าคันมัน คันมันตวัดแห้ง มันสิเฮ็ดให้เขานะครับ พัน พันลูกดาวขึ้นมา เฮ็ดให้มันฟ่งไปทางหน้าเป็นส่วนมากครับพี่น้อง เพราะว่ามัน มันตวัดเลยขึ้นมาเนาะ มันก่อโพดครับ ว่าง่ายๆว่ามันก่อโพด นี่แหละครับ ก็คือข้อเสีย เพราะฉะนั้นถ้ามัน มันเกาะ มันเกาะลูกดาวเป็นหลายๆ เฮาก็สิ สิมาค่อยเล่นตัวนี้ครับ เล่นตัวนี้เป็นส่วนมากนะครับ บางคนก็เล่นไม่ทัน ก็ทำให้ข้าวหกนะครับ ข้าวหก หรือว่าเกี่ยวไม่สะอาดนะครับ ตรง อ่า หัวคันนา เวลาเราเกี่ยวมา มาหอดหัวคันนา มันก็สิเทอื้อมาทางหน้าพี่น้อง เท คันเราเล่นตัวนั้นบ่เป็นเนาะ ตัวนั้นคือเล่นตัวเล่นนะครับ ส่วนมากเขาสิไปเล่นพวก อ่า สุดหัวคันนา เขาสิเปิดขึ้นนะครับ เปิดขึ้น เปิดขึ้น อ่า อ้ารับ อ้ารับรวงข้าวนะครับ แล้วก็ครอบ ตรงหัวคันนาครับ ถ้าเขาเล่นเป็นก็สิรู้เนาะ อันนี้ต้องให้ผู้ขับ ผู้ขับชำนาญอีก อธิบายอีกเทื่อนึงครับ ส่วนมากเขาก็จะไปเล่นตรงหัวคันนา หรือว่าตรงข้าวยืน ก็มีหลายเขาครับ ลักษณะการขับเนาะ อ่ะมาพูดถึงข้าวเอ่อล้มน้ำล้มน้ำ ล้มน้ำกะเฮาก็ต้องปรับใส่เขาเด้พี่น้องม่วนว่าสิเอาตาม ตั้งตั้งแล้วตั้งเลยก็บ่แม่นครับเราต้องไปเกี่ยวลองเบิ่งก่อนปรับแล้วเกี่ยวนำ ลองเบิ่งไปนำครับ ข้าวล้มน้ำก็คือข้าวที่จะจมน้ำ ในส่วนหนึ่งเนาะ ก็สิเหลือแต่ข้อประมาณนี้ครับ เขาน้ำลึก นี่ว่าให้หน้าเป่งน้ำบ่ออกครับพี่น้องน้ำท่วม เราก็จะดันตัวนี้ขึ้นไปอีกครับเนี่ย ดันน็อตตัวนี้ขึ้นไปสุดเลยก็ได้ แล้วก็ไปลองเกี่ยวดูก่อนนะครับ มันก็สิซอยให้ตวัดเข้าขึ้นดีแล้วก็ น้ำก็ขึ้นในส่วนหน่อยครับพี่น้อง น้ำที่มันจมน้ำเข้าจมน้ำอยู่มันก็สิขึ้นในส่วนหน่อยครับ ก็สิดีกว่าเก่าครับ แล้วก็ ตะแกรงเราก็สิบ่บ่ติดเร็วคือเก่า ครับ แล้วถ้ามันน้ำไหลอีหลีก็ ต้องหยุดไว้ก่อนครับพี่น้องเกี่ยวบ่ได้ เกี่ยวไปก็เสียข้าวครับ บ้านเฮาก็เอิ้นว่าข้าวออกดากครับพี่น้องออกหลังเบิดออกนำเฟือง คันตะแกรงมันตันมันก็ต้องค่อยค่อยเคลียร์บ่อยๆเนาะ เกี่ยวไปเกี่ยวมาก็บ่ทนเคลียร์กันหรอกครับบ่ว่าไผ <laughs> อันนี้ของมันเปียกเนาะ จำเป็นต้องหยุดครับผม อ่ะ ประมาณนี้ครับ ข้าวหนากะ ปรับตวัดครับลมหนา ปรับตวัดขึ้นบน มันก็สิซอยซอยให้ข้าวหนากลายเป็นบางได้ในระดับหนึ่งเนาะ แล้วก็ข้าวน้ำก็ ปรับให้มันนอนให้ตวัดขึ้นบนนะครับ ข้อเสียคือมันนอนโพดมันก็สิพันลูกดาวครับมันพันมันบ่พันหรอกครับมันสิก่อมานำมานำหนวดกุ้งครับมันก่อเลยออกมา มันก็สิฟงมาทางหน้าอยู่แล้วครับพี่น้อง ครับสังเกตเบิ่งรถผู้ใดมันนอนโพด สำสำหรับมือใหม่เด้อพี่น้อง สำหรับมือใหม่เนาะที่ยังไม่คล่องในการขับนะครับ หรือว่าเล่นตัวนี้บ่เก่ง ถ้ารถมันปรับได้มันก็ไม่ได้เล่นหรอกครับ มันก็อยู่นำสภาพเขาเขานำเนาะ หลายอย่าง อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ สรุปก็คือปรับตัวนี้นะครับหา ในหน้างานเนาะ ปรับขึ้นมันก็สิตวัดตวัดดีกว่าเก่าพี่น้อง มันสิจกเขาดีกว่าเก่าเนาะมันนอน คันเฮาเอ่อคันเฮาเลื่อนลงสุดมันก็สิมันสิตั้งครับหนวดกุ้งก็สิตั้ง มันก็สิปัดอยู่นี่แค่นี้ครับ แต่เกี่ยวเขาล่มดีครับผมเกี่ยวโอ้ยเกี่ยวเขายืนดี ครับเกี่ยวข้าวเย็นดีครับแบบนั้น เม็ดข้าวห้องสี บ่แตกครับพี่น้องแตกหน่อย นี่ครับกะส่วนหนึ่งก็คือเม็ดข้าวแล้วครับ เม็ดข้าวกะสีแตกขึ้นมันตะวัดปวด เกี่ยวยามคืนเนื้อวันวานเขาแล้วครับพี่น้อง อ่ะก็ประมาณนี้ครับ สำหรับจุดปรับตั้งหนวดกุ้งแล้วก็วิธีปรับตั้ง ก็คือปรับตั้งในหน้างานเนาะ สภาพข้าวนะครับ โอเคครับผม สำหรับใครเจอปัญหานี้ก็ ก็ลองทำดูครับ ข้าวหนาข้าวน้ำข้าวแห้งนะครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับ